สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีกันกับคลิปพิเศษคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่เราสามบาทห้าสิบแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งครับ เป็นเพลงที่เพื่อที่จะมอบให้กับน้องแฟนคลับท่านหนึ่งที่ชื่อว่าน้องอุ๋มอิ๋มนะครับ เป็นน้องที่ติดตามผลงานพวกเราตลอด เราไม่รู้เลยว่าน้องเขา ป่วยหรือมีอาการอะไรมาก่อน เพราะว่าคุยกัน สองสาม วันที่ผ่านมาก็คือน้องเขาสดใสร่าเริง แต่อยู่มาวันหนึ่งครับ น้องอุ๋มอิ๋ม ได้ ส่ง บี บี เข้ามาบอกกับทางพวกเราว่าอยู่หน้าห้องผ่าตัดกำลังจะดมยาสลบ แล้วจะ ให้หมอทำการ ผ่าตัดเปลี่ยนตับ แล้วก็ปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ใหม่ เรามีเสียงของน้องให้ฟังด้วยนะครับ เรามาเรียบเรียงลำดับ กันเลยว่า เราตอนแรกเราไม่คิดอะไรว่าว่าว่าน้องเขาจะจะมีอาการเยอะหรือหรือเป็นหนักขนาดนี้มาก่อนณปัจจุบันที่เราอัดคลิปกันอยู่เนี่ยเราอัดกันวันที่เท่าไหร่นะ วันวันที่ยี่สิบสามก็คือตอนตีสี่ของ เช้าวันที่ยี่สิบสามครับ เรา นั่งให้กำลังใจเป็นเราส่งแรงใจให้น้องเขาอยู่ มีคลิปเสียงที่เราส่งไปครับ ตอนที่น้องเขาอยู่หน้าห้องผ่าตัดแล้วคุยกัน นะครับให้เพื่อนๆฟัง
น้องอิ๋มไม่ต้องกลัว ใจเย็นๆพวกพี่เป็นกำลังใจตอนนี้พวกพี่อยู่กันครบหมดเลยเดี๋ยวให้พี่ท็อฟฟี่พี่บ๊อบบี้พี่อั๋น อวยพรแล้วกัน
โชคดีครับไม่มีอะไรต้องน่ากลัวหายอยู่แล้วเดี๋ยวกลับมาเป็นแฟนคลับพี่เหมือนเดิมขอให้คุณพระคุ้มครองโชคดีนะจ๊ะ
ครับพี่บ๊อบบี้
ครับพี่บ๊อบบี้นะครับขอให้ขอให้หายไวๆนะครับไม่มีอะไรหรอกเต็มที่เต็มที่กินตับชิมิคาชิมิ
เอ็มพี่อ่านนะ อืมโชคดีนะครับผม แล้วก็พักฟื้นก็มาฟังพวกพี่นะ เดี๋ยวเจอกันครับน้องเอ๋มไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อันนี้เป็นคลิปแรกที่พวกเราส่งเสียงไป คุณติ๊กเขาพูดไม่ค่อยเก่งแต่ก็อยู่ด้วยกันเลยครับก็คือ พูดไม่ค่อยเป็นน่ะว่าง่ายๆอย่างที่เพื่อนๆรู้กันแต่หลังจากที่เราส่งเสียงนี้ไปมีเสียงจากน้องครับซึ่งนอนอยู่หน้าห้องผ่าตัดแล้วก็ดูคลิปพวกเราจนถึงวินาทีสุดท้ายที่ดมยาสลบ น้องก็ส่งคลิปนี้มาครับ
จะพูดยังไงดีล่ะ คุยกันก่อนเนาะเผื่อเราไม่มีโอกาสคุยกันอีก ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าห้องผ่าตัดรอวางยาสลบอยู่ อยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็เพื่อนๆก็น้องชายค่ะ ก็ ในเมื่อหมอบอกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่า เราจะรับสิ่งที่ปลูกถ่ายไหม ได้หรือเปล่า เขาเองก็ให้คำตอบไม่ได้ เราก็ต้องทำใจเผื่อไว้บ้าง พี่บ๊อบบี้ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปศพเขาตั้งที่วัดวุฒารามนะ ก็มาเที่ยวกันบ้างขอนแก่นน่ะ คิดถึงพี่ๆทุกคนนะคะ
พวกเราฟังแล้ว บอกบอกตรงๆว่าพวกเราช็อกอะครับก็คือจริงๆเนี่ยเราไม่คิดว่าน้องเขาจะเป็นหนักขนาดนี้ แล้วเราส่งเสียงคลิปนี้ กลับไปหาน้องเรานั่งกันอยู่ที่บ้านบ้านทอฟฟี่แล้วก็เราก็ร้องเพลงสั้นๆส่งไปในคลิปในบีบีไปให้น้องเขาฟังครับเป็นคลิปนี้ครับ
จะพูดยังไงดีล่ะ
ขอโทษนะฮะผมกดผิดตื่นเต้น
คุยกันก่อนเนาะเผื่อเราไม่มีโอกาสคุยกันอีก ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าห้องผ่าตัดรอวางยาสลบอยู่ อยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็เพื่อนๆแล้วก็น้องชายค่ะ
อยู่ตรงไหนทน อันนี้ครับ
น้องอิ๋มครับเอ่อพี่ทอฟฟี่นะครับ แล้วก็พี่ๆสามพันห้าสิบอยู่กันทุกคนนะครับ ไม่เป็นไรกำลังใจดีพี่ว่าอะไรมันก็ดีไปเองแหละนะ พี่ทำได้แค่เพียงว่า นั่งส่งแรงใจไปให้อิ๋มทุกคนเอาใจช่วยนะครับ แล้วก็ต้องกลับมาหายกลับมาเป็นแฟนคลับกลับมาฟังเพลงพี่เหมือนเดิม พี่มีเพลงมาฝากนะ เอาเพลงนี้ไปฟัง
ขออย่ายอมแพ้ ยอมแพ้ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกลเกินจริง
สู้ๆนะครับ พี่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องคุ้มครองอิ๋มแล้วก็อิ๋มต้องกลับมาหายดีเหมือนเดิม พี่ๆทุกคนเอาใจช่วยครับ
นั่นเลยครับแล้วคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่เราส่งไป ไม่ทันน้องอิ๋มเข้าห้องผ่าตัด น้องอิ๋มไม่ได้ฟัง ไม่ได้ฟังคลิปที่เราส่งไปคลิปนี้แต่คนที่ได้ฟังก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ พี่น้องของน้องอิ๋ม แล้วก็ได้ส่งบีบีคุยกันณตอนนี้ครับน้องอิ๋มเข้าห้องผ่าตัด ยังไม่ฟื้นกลับกลับกลับมาคุยกับพวกเราได้ คุณหมอบอกว่า ยี่สิบแปดสิบผมก็ไม่ทราบว่ายี่สิบแปดสิบคืออะไรแต่ก็คือพวกเราก็ส่งแรงใจให้น้องอิ๋มโดยแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งครับเป็นเพลงนี้พิเศษ ส่งให้กับน้องอิ๋มแล้วก็ครอบครัวของน้องอิ๋มทุกท่าน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครองน้องอิ๋มแล้วก็ครอบครัว ขอให้น้องอิ๋มปลอดภัยกับการที่เผชิญกับโรคร้ายในครั้งนี้นะครับ เรามีเพลงนี้มาฝากกันครับ อย่าร้อง เพราะถ้าเธอร้องฉันจะไม่ฟัง ให้เธอหวัง ว่ามันต้องมีสักวัน ที่ดี จากนี้ ขอให้ความรักที่เราส่งไป ให้เธอรู้ไว้ ว่าฉันจะรอเธอ เธอจะไม่เป็นอะไร เธอจะมีฉันเป็นกำลังใจฉันจะกุมมือเธอไว้และร้องเพลงนี้ให้เธอ เมื่อเธอได้ฟังเพลงนี้จงกลับมาที่ที่เราเคยเจอให้เธอได้รู้เสมอว่าเธอไม่อยู่ลำพัง เธอจะไม่เป็นอะไร เธอจะมีฉันเป็นกำลังใจฉันจะกุมมือเธอไว้และร้องเพลงนี้ให้เธอ เมื่อเธอได้ฟังเพลงนี้ จงกลับมาที่ที่เราเคยเจอให้เธอได้รู้เสมอ ว่าเธอไม่อยู่ลำพัง ให้เธอได้รู้เสมอ ว่าฉันรอเธอกลับมา สุดท้ายนี้ยังไงก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจงคุ้มครองน้องอิ๋มแล้วก็ครอบครัวน้องอิ๋มให้ ปลอดภัยนะครับพวกเราสามบาทห้าสิบเป็นกำลังใจให้แล้วเราสัญญาตรงนี้ไว้เลยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องไปหาน้องอิ๋ม แน่ๆครับ แต่ผมหวังว่าผมจะไปหาน้องอิ๋ม ในสภาพที่น้องอิ๋ม แข็งแรงและก็แฮปปี้ดีเราจะไปร้องเพลงนี้ให้น้องอิ๋มฟังอีกครั้งหนึ่งสัญญาครับ สวัสดีครับ